Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการดุสิตแกรนด์พาร์ค ห้องตกแต่งครบสไตล์รีสอร์ทพร้อมอยู่ทันที สนามสวยและบรรยากาศเงียบสงบ ทำเลสะดวกใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการ โครงการตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ขนาดพื้นที่ 21.6 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการดุสิตแกรนด์พาร์ค โดยเริ่มจากบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์พัทยาใต้ ขับมุ่งตรงถนนหมายเลข 3 เข้าสู่ถนนพัทยาใต้ประมาณ 230 เมตร กลับรถที่แยกพัทยาใต้ ขับมุ่งตรงตามถนนพัทยาใต้ประมาณ 900 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเทพประสิทธิ์ ขับมุ่งตรงตามถนนเทพประสิทธิ์ประมาณ 1.4 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทพประสิทธิ์ 9 ขับมุ่งตรงตามถนนเทพประสิทธิ์ 9 ประมาณ 1.4 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.